สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Born to be Family Podcast พื้นที่แห่งความทรงจำในแบบฉบับครอบครัวคริสเตียน สำหรับใน EP นี้อยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับประโยชน์ที่ผมได้รับจากหนังสือเล่มหนึ่งครับ หนังสือเล่มนี้ชื่อเดียวกับหัวข้อใน EP นี้เลยก็คือ The Brave Learner นะครับ หรือในชื่อภาษาไทยก็คือนักกล้าเรียนนั่นเองนะครับ เขียนโดยจูลี่โบการ์ต ซึ่งจูลี่โบการ์ตเนี่ยเป็นพิธีกรรายการ Podcast ชื่อว่าชีวิตฉบับย่อของนักกล้าเขียนนะครับ แล้วก็ยังเป็นคุณแม่ที่สอนหรือว่าให้การศึกษาลูกถึง 5 คนที่บ้านนะครับ ซึ่งในที่นี้เราก็เรียกกันว่าโฮมสคูลนั่นเอง จากโปรไฟล์ของผู้เขียนหนังสือ The Brave Learner ครับ จึงเหมาะกับ คุณพ่อคุณแม่ที่ต้องการจะให้การศึกษาลูกที่บ้าน หรือ ให้การศึกษาแบบโฮมสคูลนั่นเอง รวมถึง คุณครูผู้สอนนะครับ อาจารย์ที่อยากจะออกจากกรอบการศึกษาเดิมๆ เพื่อให้ความรู้ที่สร้างสรรค์กับผู้เรียน ในบทที่ 2 จูลี่โบการ์ตนำเสนอเกี่ยวกับการสร้าง passion หรือความสนใจอย่างลึกซึ้ง ซึ่งจะผลักดันให้เกิดการเรียนรู้ ซึ่งผู้เขียนหนังสือเล่มนี้มองว่า passion สำคัญมาก สำคัญกว่าการจดจำข้อมูล ไม่ว่าจะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เรียนรู้วิธีการแก้สมการเลขยากๆ เพราะถ้าการเรียนรู้นั้นๆนะฮะปราศจากความสนใจอย่างลึกซึ้งหรือว่า passion เนี่ย สุดท้ายไฟในการเรียนรู้ก็จะมอดดับไปในที่สุด ในทางกลับกันถ้าคุณพ่อคุณแม่หรือครอบครัวโฮมสกูลเนี่ยสามารถสร้าง passion ในการเรียนรู้ให้กับลูกได้ ไม่ว่าเรื่องไหนก็ตามนะครับ ไม่ว่าเรื่องไหนก็ตาม passion นั้นอาจจะเกิดจาก การ วาดรูปสักรูปหนึ่ง การเล่นเครื่องดนตรีสักชิ้นหนึ่ง หรืออาจจะเป็นการเล่นเกม ออนไลน์หรือบอร์ดเกมก็ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้าลูกของเรามี passion ในสิ่งนั้นๆเนี่ย การเรียนรู้จะ มีความรู้สึกน่าตื่นเต้น ซึ่งพอน่าตื่นเต้นแล้วมันก็จะนำไปสู่ การทุ่มเทแล้วก็ฝึกฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ ยกตัวอย่างเมื่อตอนสมัยเรายังเป็นวัยรุ่นใช่ไหมครับ เชื่อว่าเราหลายๆคนเนี่ยอยากเล่นเครื่องดนตรีสักชิ้นหนึ่ง อาจจะเป็นเปียโน กีตาร์หรือกลองหรือเครื่องดนตรีอื่นๆนะครับ ซึ่ง ถึงแม้จะไม่มีตารางฝึกซ้อม ไม่มีโค้ชมาคอยควบคุมเรา แต่เราก็ยังพยายามฝึกฝนที่จะเล่นเครื่องดนตรีนั้นๆต่อไป ทั้งที่เราอาจจะยังไม่สามารถบรรเลงออกมาเป็นเพลงได้ด้วยซ้ำ นั่นแหละครับ passion มีส่วนสำคัญที่ขับเคลื่อนเราให้ยังเรียนรู้ต่อไปได้ จูลี่โบการ์ตมองว่า passion ในการเรียนรู้เนี่ยก็เปรียบเสมือนไฟ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไฟขาดไม่ได้ก็คือเชื้อเพลิง เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่จะต้องนำเชื้อเพลิงมาเติมให้ไฟแห่งการเรียนรู้ของลูกเราเนี่ยยังลุกโชนต่อไปได้ หลายครั้งครับไฟในการเรียนรู้เกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัว เด็กบางคนเนี่ยทุ่มเทเวลาทั้งวี่ทั้งวันในการเอาชนะเกมวางแผนออนไลน์ หรือพยายามนั่งแก้โจทย์เลขตั้งหลายชั่วโมง แต่น่าเสียดายที่ เด็กหลายคนทำแบบนั้นได้ไม่นานก็ล้มเลิกหรือว่ายอมแพ้ไปก่อน เพราะอะไรครับ คำตอบก็คือเพราะพวกเขาขาดเชื้อเพลิงที่จะยังทำให้ไฟนั้นลุกต่อไปได้ ซึ่งเรื่องนี้เป็นบทบาทสำคัญของพ่อแม่ทุกคน โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่เลือกจะโฮมสกูล หรือให้การศึกษาลูกเองที่บ้าน พวกเราเนี่ยต้องคอยมองหาไฟของการเรียนรู้ที่กำลัง เกิดขึ้นในตัวของลูกเสมอ นะครับ แล้วเมื่อเห็นแล้วเนี่ยต้องไม่ปล่อยให้ไฟนั้นดับ ต้องรีบหาเชื้อเพลิง ซึ่งเชื้อเพลิงในที่นี้เนี่ยบางทีอาจจะเป็นบทสนทนาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ สิ่งที่ลูกกำลังเรียนรู้อยู่นะครับ หรืออาจจะเป็นข้อมูลบางอย่างที่เราหามา ซึ่งเป็นข้อมูลที่ เป็นเชิงลึกหรือว่าน่าตื่นเต้นเนี่ยที่จะสามารถนำมาต่อยอดการเรียนรู้ให้กับลูกได้ แล้วเขาก็เดินหน้าต่อไปได้ด้วยเชื้อเพลิงที่เราใส่เข้าไป อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะครับ ผู้เขียนบอกเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวว่าหลายต่อหลายครั้ง คุณพ่อคุณแม่เองนี่แหละ ที่เป็นคนดับไฟ ของการเรียนรู้ ซึ่งบางทีเราไม่รู้ตัวนะครับว่าเราเป็นคนที่ทำแบบนั้น และมักจะเกิดขึ้นกับคุณพ่อคุณแม่ที่ ชอบชี้ให้ลูกเห็นข้อผิดพลาด ในสิ่งที่เขาทำวงเล็บว่าด้วยความหวังดีนะครับ ว่าจะช่วยเขาพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าการทำแบบนี้มันเหมือนกับการ ราดน้ำที่เย็นเฉียบลงไปในกองไฟ จนไฟเนี่ยมอดดับไปเลย ผู้เขียนเปรียบเปรยแบบนี้นะฮะแต่ในทางกลับกันเนี่ย ถ้าเปลี่ยนจากการชี้ให้ลูกเห็นข้อผิดพลาดในสิ่งที่เขากำลังเริ่มต้นทำเนี่ย เป็นคำชมเชยนะครับหรือเป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันเหมือนกับการอัดแรงลมเข้าไปในกองไฟนั้นให้มันโหมกระหน่ำ แล้วไฟนั้นก็ ลุกโชนแรงยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง ถ้าในกรณีที่ความสนใจของลูกเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่ากังวลนะครับเช่นอาจจะสนใจใน เกมสงครามหรือชอบหนังสยองขวัญหรือ ฟังดนตรีที่มีเนื้อหาค่อนข้างก้าวร้าวรุนแรงนะฮะซึ่งผู้เขียนก็ถือว่าเป็นไฟของการเรียนรู้เหมือนกัน แต่ในกรณีนี้ฮะพ่อแม่ควรจะเข้าไปเพื่อเบี่ยงเบนไฟในการเรียนรู้ของลูกเราให้ไปในทิศทางที่มีประโยชน์มากกว่า นะครับหรือว่าสร้างสรรค์มากกว่า โดยที่ต้องไม่ปฏิเสธในสิ่งที่เขากำลังเรียนรู้อยู่ ผ่านการดุผ่านการต่อว่าหรือด้วยคำพูดด้านลบก็ตามนะครับ สำหรับ ครอบครัวคริสเตียนเนี่ยผมมองเห็นอีกแง่มุมหนึ่งที่เป็นไฟในการเรียนรู้เหมือนกัน ซึ่งก็คือไฟในการเรียนรู้เรื่องของพระเจ้า พ่อแม่คริสเตียนทุกคนนะครับมีสื่อการเรียนรู้อยู่ในมือซึ่งเชื่อว่าน่าจะคล้ายๆกันหมดนะฮะ หนึ่งเลยก็คือไบเบิลหรือพระคริสตธรรมคัมภีร์นี่แหละนะครับ หนังสืออ่านเล่นวรรณกรรมคริสเตียน หนังสือภาพการ์ตูนต่างๆเนี่ย ถือว่าเป็นสื่อการเรียนรู้ที่พ่อแม่คริสเตียนทุกคนมีนะครับเพราะฉะนั้นคำถามก็คือเราจะทำยังไงล่ะให้ลูกของเรามีไฟในการเรียนรู้เรื่องของพระเจ้า เพราะว่า เด็กทุกคนเราเกิดมาเหมือนผ้าขาวถูกไหมครับเรา ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้าเราไม่รู้จักว่าพระเจ้าสร้างโลกนี้ยังไงสร้างคุณและผมยังไง แต่เมื่อเกิดไฟในการเรียนรู้นั้นขึ้นซึ่งพ่อแม่ต้องเป็นคนช่วยลูกจุดไฟตรงนั้นนะฮะ และใส่เชื้อเพลิงให้ไฟนั้นมันลุกโชนต่อไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะทำให้ ลูกของเราเนี่ยเติบโตขึ้นมาและมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางในชีวิต สำหรับครอบครัวเราเองนะฮะเรามีข้อพระคัมภีร์ไบเบิลที่หนุนใจเรื่องนี้อยู่เหมือนกันในโคโลสีบทที่3ข้อที่16นะครับเขียนไว้ว่าจงให้พระวจนะของพระคริสต์ อยู่ในพวกท่านอย่างบริบูรณ์ จงสั่งสอนและเตือนสติกันด้วยปัญญาทั้งสิ้น จงร้องเพลงสดุดีเพลงนมัสการ และเพลงฝ่ายวิญญาณ ด้วยการขอบพระคุณพระเจ้าในใจของท่าน ในบริบทของพระคัมภีร์ข้อนี้ครับมีค่านิยมที่สำคัญสำคัญซึ่งครอบครัวคริสเตียนควรจะดำเนินตามนะครับเป็นค่านิยมของพระเจ้าที่ เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ทุกคนนะครับที่จะ ทำให้กลายเป็นวิถีชีวิตของทุกคนในครอบครัวไม่ว่าจะตัวเราเองไม่ว่าจะลูกของเรานะครับหรือใครก็ตามที่อยู่ในครอบครัวของเรานะครับ เมื่อคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถจุดประกายไฟแล้วก็รักษาไฟ ในการเรียนรู้เรื่องพระเจ้านะครับในความเชื่อเรื่องพระเจ้าของลูกไว้ได้ จนเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเนี่ยลูกของเราก็จะสามารถส่งต่อมรดกแห่งความเชื่อ ที่มีคุณค่าแล้วก็ล้ำค่ามากๆเนี่ยให้กับครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างต่อไปได้ และสิ่งนี้แหละครับเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดสำหรับ เราในฐานะพ่อแม่คริสเตียน สำหรับ EP นี้ต้องขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับสำหรับ EP ต่อไปผมจะ แบ่งปันเรื่องอะไรอาจจะเป็นการรีวิวหนังสือ The Brave Learner ใน EP ต่อไปหรือว่าจะเป็นการพูดคุยเรื่องอื่นๆนะครับยังไงติดตามชมกันได้สำหรับ EP นี้ ขอบคุณนะครับและพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสวัสดีครับ